จะพาทุกคนนะครับมารีวิวกับรถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเราทุกคน รถนะครับจะน่าใช้งานขนาดไหนมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ลูกเล่นหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับมารีวิวกับเจ้า Vios คันนี้กันมาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับไปดูกัน โอเคทุกคนสำหรับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับในส่วนของตัวภายหน้าหน้ารถเนาะทุกคนตัวหน้ารถนะครับตัวไฟหน้านะครับอันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับลักษณะหน้าตาตัวไฟหน้าจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่คือลักษณะหน้าตาของตัวกระจังหน้าของเขานะครับตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสี piano black สวยๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัว Vios คันนี้ทุกคนมาในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับอันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เนาะ ถัดมานะครับในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็กนะครับอันนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยทุกคนลักษณะหน้าตาล้อแม็กเป็นประมาณนี้นะครับขนาดล้อแม็กอยู่ที่สิบห้านิ้วนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวล้อแม็กของเขา ถัดขึ้นมาในส่วนของกระจกพับข้างกระจกพับข้างจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เลย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมารีวิวลึกเลยเนาะกับเจ้า Vios คันนี้ทุกคนตัวรถนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันด้วยนะครับ นี่เราดึงเม็ดอาร์คให้ทุกคนดูเลยเนาะเห็นไหม นี่รถสวยนะครับเห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยเนาะ เม็ดอาร์คกลมนะครับคมกริบ อ่าเดี๋ยวเราจะดึงเม็ดอาร์คให้ทุกคนได้ดูทั้งสี่บานเลยเนาะสำหรับเจ้า Vios คันนี้นะครับไปให้ดูเลยนะว่ารถสวยมากเนาะ อ่ะถัดมาอีกบานนึงมา นี่นะครับอีกบานนึงเห็นไหม เม็ดอาร์คสวยนะครับคมกริบเห็นไหม มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายของเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E คันนี้กันบ้างทุกคนในส่วนของตัวด้านท้ายครับบอกเลยทุกคนว่าเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะ Vios คันนี้นะครับตัวไฟเบรกนะครับอันนี้ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีในส่วนของตัวที่ตัดโครเมียมสวยๆแบบนี้มาให้อีกด้วยเนาะ ซึ่งเจ้า Vios คันนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวระบบ safety ความปลอดภัยนะครับเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ถึงสองจุดนะทุกคนนี่แบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้เนาะสองจุด ซึ่งอันนี้เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะครับ นี่ก็คือภายในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Toyota Vios คันนี้ของเราทุกคนก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรนะครับอันนี้เนาะ ซึ่งที่สำคัญนะเจ้า Vios คันนี้ทุกคนก็ยังมีในส่วนของตัวยางอะไหล่นะครับเครื่องมือต่างๆแถบแม่แรงมีให้อยู่ครบนะครับ น่าใช้งานมากเนาะกับเจ้า Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า E คันนี้ของเราทุกคน อ่ะถัดมาแล้วเรายังเหลือสองบานนะครับยังไม่ได้เปิดเม็ดอาร์คให้ดูเดี๋ยวเราทุกคนมาดูกัน ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คอีกสองบานเนาะนี่ ดึงให้ทุกคนได้ดูกันทั้งหมดเลยเนาะ นี่เห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมๆทุกคนจากโรงงานนะครับ สวยงามเนาะ ถัดมาอีกบานหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวถัดไปนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนพาไปดูส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างก่อนจะเข้าไปดูส่วนของตัวภายในตัวรถเนาะเดี๋ยวเราตามมารับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยครับ โอเคทุกคนก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องเนาะของเจ้า Toyota Vios นะครับอันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเนาะทุกคนซึ่งอันนี้ก็ลักษณะหน้าตาห้องเครื่องเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนก็บอกเลยทุกคนว่ารถสวยนะครับน่าใช้งานเนาะตัวน็อตนะครับอันนี้ยังไม่มีการแกะการถอดเลยเนาะใส่ฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงแท้เดิมเลยเนาะนี่ เห็นไหมทุกคนลักษณะหน้าตาห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยงามนะครับน่าใช้งานจริงๆเนาะสำหรับใครที่กำลังตามหารถเก๋งไซส์เล็กครับไปถึงไซส์กลางนะทุกคนขับเกี่ยวต่างจังหวัดได้นะครับ Vios คันนี้ตอบโจทย์นะทุกคนแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับไปรีวิวในส่วนของตัวภายในห้องรถภายในตัวเครื่องเนาะภายในรถ ภายในตัวเครื่องภายในแต่ทีนี้นะครับถัด แต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนนะไปรีวิวในส่วนของตัวภายในเนาะว่าจะมี option อะไรให้เราเล่นบ้างมีอะไรให้เราเล่นบ้างแล้วก็เดี๋ยวตามมารับชมกันเลยครับไป โอเคครับทุกคนก็ขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี คันนี้ของเราทุกคนก็ขึ้นพานะครับภายในทุกคนก็เป็นเบาะผ้านะอันนี้เป็นเบาะผ้ามีลวดลายสวยงามเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นไหมนี่ลวดลายของเจ้า Toyota Vios คันนี้ของเรานะครับซึ่งดีไซน์ภายในทุกคนก็บอกเลยทุกคนว่าน่าใช้งานนะครับสวยงามเนาะมีในส่วนของตัวโทนสีดำนะเห็นนี้จะออกแต่งด้วยโทนสีดำตกแต่งด้วยสี rose pink นะครับสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหม ก็จะเป็นสี rose pink สวยๆแบบนี้ทุกคนน่าใช้งานเนาะดูสวยนะครับนี่ ซึ่งในส่วนของตัวรถคันนี้ทุกคนก็ยังมีในส่วนของตัวลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันเนาะตัวระบบนะครับวิทยุนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิทยุนะครับสามารถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้เนาะเป็นประมาณนี้นะครับตัววิทยุซึ่งในส่วนของตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกปรับมือหมุนแบบนี้เนาะทุกคนตัวแอร์นะครับเป็นประมาณนี้เลย ในส่วนของตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ AUTO ซี วี ที นะครับลักษณะหน้าตาตัวเกียร์จะเป็นประมาณนี้เนาะ ในส่วนตัวตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะทุกคนเป็นพวงมาลัยแบบนี้เลย ก็จับกระชับมือเนาะสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคาตัวรถของเจ้า Toyota Vios คันนี้กันดีกว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่ชอบ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเราทุกคนหรือว่าจะเป็นคันอื่นๆก็ได้เนาะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่าสองร้อยกว่าคันนะครับอันนี้เนาะก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับโปรโมชั่นดีๆมาให้นั่นก็คือขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับที่สำคัญออกรถเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลย ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะและคลิปหน้าครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับกับช่อง โตโยต้าชัวร์กรุงไทยทุกคนสวัสดีครับ